โอไฮโอมินาซัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ส่องเมะรายการที่พาคุณดูอนิเมะแบบไม่พัก ไม่มี cooldown วันนี้ EP 6 ผมจะพาทุกคนล็อกอินเข้าสู่โลกของเมะสายเกม ที่ไม่ใช่แค่การเล่นเกม แต่เรียกได้ว่าใช้ชีวิตอยู่ในเกมกันไปเลย ตั้งแต่ราชาสุดเบียวยันน้องโล่สุดบักมาดูกันว่าใครจะเทพสุดในวงการนี้กันเลย เรื่องแรก Overlord เรื่องราวของชายที่ติดอยู่ในเกม MMORPG ระดับตำนาน แต่ดันกลายเป็นราชาจอมมารสุดทรงพลัง ในโลกแฟนตาซีที่ไม่ใช่แค่เกมอีกต่อไป ไอคุงพระเอกของเราไม่ได้แค่เทพ แต่ยังเป็นหัวหน้าทีมที่เต็มไปด้วยแผนลับ และความคิดที่ลึกซึ้ง บางทีเขาอาจจะดูเงียบๆ เย็นชา แต่จริงๆ ในใจเขาเพี้ยนสุดๆ กับความคิดที่สุดเบียว บรรดาลูกน้องที่ภักดีสุดๆ ทำให้เขาควบคุมทุกอย่างได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในเรื่องยังมีแอคชั่นสุดมันฉากตลกที่แทรกเข้ามาแบบเนียนๆ ทำให้คนดูหลุดขำตามได้ง่ายๆ ใครที่ชอบแนวแฟนตาซี แต่ก็มีความเป็นผู้นำที่เบียวแตก มีความกาวแบบจัดเต็ม ต้องดูเรื่องนี้เลย ความยิ่งใหญ่ของโลกที่เปลี่ยนจากเกมมาเป็นต่างโลก ทำให้ดูเรื่องนี้ได้ไม่เบื่อแน่นอน เรื่องที่ 2 Sword Art Online เรื่องที่โคตรระดับตำนาน พี่เทพคิริโตะคุง อนิเมะที่สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหญ่ในวงการที่ทำให้การออกแบบตัวละครชายเปลี่ยนไป เป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ด้วยเรื่องราวของคิริโตะเขาติดอยู่ในเกม VR MMORPG ถ้าตายในเกมก็คือตายในชีวิตจริง เขาคือ solo player ที่เทพจนระบบต้องยังงงว่ามันใช้สูตรอะไรในการโกง คิริโตะเป็นนักดาบสองมือที่ไม่ใช่โล่ที่พร้อมลุยทุก dungeon มีฉากแอคชั่นสุดมันและดราม่ากินใจคนดูแบบเต็มๆ ความรักในโลกเสมือนจริง ระหว่างคิริโตะกับอาซึนะทำให้เรื่องนี้ไม่ใช่แค่เกม แต่คือความทรงจำของวัยรุ่นหลายๆ คนที่อินหนัก ถึงจะมีจุดดราม่าแต่ก็เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องดู ถ้าอยากรู้จักเมะสายเกมของจริง แบบต้นตำรับของจริง บอกเลยว่า SAO คือ จุดเริ่มต้นของอนิเมะหลาย ๆ เรื่องเลย แล้วก็จุดเริ่มต้นของตัวละครชายด้วย ที่มีตัวละครผมดำเสื้อดำ เป็นตัวละครผมดำเสื้อดำตลอด ดูดิ ใส่ดำทั้งตัว สำหรับใครที่อยากหล่อเท่เหมือนคิริโตะคุงก็ไปติดตามกันได้นะที่ SAO Starburst Stream ต้องเร็วกว่านี้คิริโตะคุง เรื่องที่ 3 Shangri-La Frontier นักล่าเกมขยะ อนิเมะสายเกมที่จะพาคุณเข้าไปในโลกเกมออนไลน์ แบบโหดและมันสุดๆ แตกต่างตรงที่พระเอกของเราเล่นแต่เกมขยะมาเยอะไง มีแต่บั๊กเล่นเกมแต่บั๊กทำเนี้ยทำ ที่ไม่มีใครอยากเล่นแต่ เล่นเกมขยะจนเทพอะเล่นภาพเรื่องก็สวยสวยอลังการมาก ฉากต่อสู้ก็ลุ้นระทึกเหมือนกันนะ ตัวละครก็มีสไตล์สุดล้ำไม่ได้ซ้ำ <laughs> ไม่ได้ซ้ำกับเรื่องเมื่อกี้อะ เรื่องนี้เป็นไอหัวนกใช่ไหมเรื่องที่แล้วอ่ะเป็นหัวดำเสื้อดำ กางเกงดำใช้ดาบมือเดียวสองมือ ไม่ใช้โล่เลยเรื่องนี้เหมาะมากกับสายเกมเมอร์ที่ชอบดูการพัฒนาของตัวละครแบบละเอียด การเอาชนะ7 Unique Monster ที่ดูเหมือนจะไม่มีทางเอาชนะได้จริงๆ ทำให้ได้ feel ดูเหมือนการรีวิวเกมจากคนเล่นจริงๆ ที่โคตรเทพ เรื่องนี้ทั้งสนุกและให้แรงบันดาลใจแบบล้นๆเลย ใครที่ชอบความสมจริงผสมกับแฟนตาซีห้ามพลาดกับเรื่องนี้ ต้องบอกเลยว่าเกมในเรื่องนี้ทำให้คุณอยากจะเล่นเกมขยะขึ้นมาทันทีเลย
Wow.
เรื่องที่ 4 น้องโล่สายแท้งแกร่งเกินร้อย เรื่องราวของเมเปิลสาวน้อยที่ถือโล่ ที่แค่ต้องการเล่นเกมให้ไม่เจ็บตัว แต่น้องอัพแต่ความอึดทำให้ถึกจนไม่มีใครตีเข้าเลยช่วงแรกจนต้องโดน nerf จนทำลายสมดุลเกมไปเลย เรียกได้ว่ากลายเป็นตัว bug ของเกมไปเลยก็ได้อะความน่ารักของน้องโล่ผสมกับความโกงแบบเก่าๆทำให้เรื่องนี้มีเสน่ห์เฉพาะตัว ตัวละครแต่ละตัวก็น่ารักเหมือนกันมีเอกลักษณ์มากอย่าง อีกคนนึงถือโล่เหมือนกันแต่ว่าหลบ <laughs> อีกคนนึงถือโล่สายหลบไปไปเล่นแนวโล่สายหลบไป บทสนทนาและสถานการณ์ในเกมก็เต็มไปด้วยความสนุกและฮาแบบคาดไม่ถึง ดูแล้วได้ทั้งความอบอุ่นและความบ้าพลัง แบบสุดๆ ใครที่คิดว่าสายแท้งคือสายเบื่อๆ เรื่องนี้จะทำให้ความคิดคุณเปลี่ยนทันที ถ้าคุณไม่ได้ถือโล่และเป็นผู้กล้าด้วย เป็นอนิเมะที่ทำให้คุณดูแล้วรู้สึกว่าเป็นแท้งก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย ถ้าคุณไม่ถือโล่สีเขียวเหมือนใครบางคนนะ เรื่องสุดท้าย No Game No Life เรื่องราวของพี่น้องคู่หูที่ฉลาดสุดขีด จนโลกจริงไม่สามารถรับได้ เลยถูกพระเจ้าอัญเชิญไปต่างโลก ที่ทุกอย่างตัดสินใจกันด้วยเกม เท่านั้น เรื่องนี้ไม่ได้มีแค่การเล่นเกม แต่เป็นสงครามสมองที่เต็มไปด้วยกลยุทธ์สุดล้ำ การวางแผนสุดซับซ้อน และความคิดสร้างสรรค์ที่ทำให้คนดูจะต้องตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจ ภาพสีสันเรื่องนี้ก็สดใสอยู่นะ ไม่ตับหรอก จัดเต็มทั้งฉากตลก ฉากดราม่า และทุกเกมที่เล่นคือการเอาชนะด้วยไหวพริบและความเฉียบแหลม เรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูเกมที่ต้องใช้สมองระดับสุดยอด บอกเลยว่าดูแล้วจะติดใจแบบวางไม่ลง ใครที่ชอบเกมคิดวิเคราะห์หนักๆ เรื่องนี้คือของดีที่ทุกคนไม่ควรพลาด เห็นว่าภาค 2 จะมาในปีไหนอะปี 3193 รอติดตามกันได้เลย และนี่แหละครับ คือ5อนิเมะสายเกมที่คุณดูแล้วเหมือนล็อกอินเข้าไปในเกมด้วยจริงๆ ใครที่เคยดูเรื่องไหนมาแล้วบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ หรือมีเรื่องไหนที่เทพกว่านี้อีกก็คอมเมนต์บอกได้เลย แล้วก็อย่าลืมซ้ำน้ำลายกดไลค์ แล้วก็ ดูอนิเมะให้สนุกนะครับ บ๊ายบาย